สวัสดีจ้า มาพบมาพ้ออีน้อยพาเพลิน Channel จ้า มันเริ่มขึ้นแล้วจ้าพี่น้องจ้า ครอบครัวอีน้อย เริ่มขึ้นแล้วกับโครงการอลังการงานสร้าง ยายยวงก็บ่ลืมประเพณีนะคะ ประเพณียึดพื้นที่กับแม่นางธรณีนะคะ พี่น้องจ๋า น้องชายนับเปอกะ อ่า พากันร่วมกันนะคะ ขุดหลุม ขุดอันนี้เป็นขุดหลุม อ่า เสาปูนนะคะ พี่น้องจ๋า อีน้อยเอาเสาปูนที่แรกว่าสิหาเสาอันไม้เสาหยังเอาไปเอามา เอ๊ะ เอาเสาปูนดีกว่ามันจังมั่นคงนะพี่น้องจ๋า ก็ขุดหลุมจ้า เอาไว้เป็นฐานต่อหม้อเนาะ ก็มาเบิ่งกันจ้าว่าต่อไปสิจั่งใดนะคะ พอขุดแล้วแล้วนะคะ ทั้งหมด อ่า สิบหลุมนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ได้เวลาสั่ง อ่า หินสั่งทรายนะคะ มาลง แล้วก็สั่งปูนนะคะ มาผสมเฮ็ด อ่า ฐานนะคะ ให้มันแข็งแรงนะคะ ทั้งหมดนี้ใส่งบประมาณอยู่ที่พันต้นๆนะคะ พี่น้อง อันนี้ยังบ่ได้รวมเสานะคะ พี่น้องจ๋า เสานี่อีน้อยมีอยู่แล้วนะคะ มีอยู่ อันใดที่เป็นวัสดุที่หาได้อยู่ในบ้านนะคะ ในบ้านในเรือนเฮาก็สามารถเอามาใส่ทดแทนได้ทุกอย่างเลยค่ะ พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ อ่า คลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้านี่อีน้อยจะมาเฉลยนะคะว่าพวกอีน้อยสิพากันเฮ็ดอิหยังนะคะ
อืม
นี่
บ่ติดอีหยังบ่จับยกขึ้นดีๆ
หลุมต่อไป บ่ติดครับบ่ติด
อืม
อืม
อันละคนไปสี่เหลี่ยมไว้ซื่อแล้วก็ไปกลนอันนั้นแล้วจะกลับมากลไหมพาดไปซื้อใส่ครับ
ตัด
คนนั้นมันตัวที่มาเป็นอันนั้นได้ดีบ่แม่นว่าสิครัวได้ครัวคนเอาดีแต่มึงที่เฮ็ดนะ
โอ้ย มันยีบมันอันตาย
เออบ่ถึกดอก
มันฟงดงโลดอี
แกนสุ่มเอาหินมาใส่ใหม่นี่ซื้อแล้ว
นี่ ถ้ากูบ่ทวงนี่กูว่าแล้วแล้วป่ะเนี่ยกูลุ่มนะ
ก็ยังว่าหั้นแล้วมันไล่อันขนไล่ตาไล่อันนั้นนั้นกันมันก็สิคือเจ้าของเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดอยู่ผู้เดียวมันบ่แม่นต้องผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าเอาอันนั้นตัวนั้นตัวนี้นี่มันก็สิ
อืม มันต้องเบิ่งดีบ่เขาจังเป็นสร้างได้ ปูนปะเนี่ย
เป็นจั่งใดยายยวงอีแม่ข้อย ได้สอดแทรก สอนลูกไปในตัว นี่ล่ะจ้ายายยวงของแท้ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าให้เลี้ยงลูกใส่กันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็ได้สอนลูกสอนหลานไปในตัวแบบนี้นะคะ นี่ล่ะค่ะคือวิถีชีวิตบ้านบ้าน
มันเลื่อยอยู่แล้วพอสามทุ่ง
ชาว วาสิงหนไทเฮานะคะพี่น้องจ๋า
กะเลื่อยอยู่
มีอิหยังเล็กๆน้อยๆก็พอได้เว้าได้จากัน
ใส่เท่าได้อ่ะ
ให้ปรึกษาซึ่งกันและกันแบบนี้จ้ะพี่น้อง
สิบลุ่มดิ
อีน้อยโชคดีที่สุดแล้วที่ได้เกิดมาในครอบครัวนี้นะคะ
สิบลุ่มดิ สิบลุ่มเบิดนะ สิบลุ่มดิ
โอเคค่ะ ลุยๆต่อไปน้องเอ้ย
อีกสี่
จากนั้นไปทางหน้าหัน
อีกสี่ลุ่ม อีกสี่ลุ่ม เบิดสิบเศร้า
พอดีแม่นบ่
อืม
อันข้าม
เพราะว่าทีเศร้าเพราะว่าทีเศร้ามันได้ใส่ซอบหนึ่งมันหมดละ
ที่เข้าทุ่ง
พอดีบ่
มันพุ่งปูนพุ่งหนึ่งใส่ใส่
ผ่านซอบปลายนี่กูใส่อยู่นี่นะที่นี่ที่กูเห็นอยู่ในซอบปลายนะ
ใส่ใส่ยี่สิบหก
อ่า
ทุ่งหนึ่งนะ
โอ้บอกว่ามีหินพร้อมมา
มีหินนำแล้วเนาะ
สิบสอง
เออมันต้องได้ใส่หินนำนี่ตัวนี้นะ
ใส่สิบสอง
ตายที่ต้น
เออหิน
หินแก๊สบ่หินแก๊สดีกว่า
ว้าหินเท่าไหร่ก็ได้หินนะ
โอ้แมนหิน
หินเดียวเตะ
ฟังไปฟังมาก็สิได้ความรู้รอบตัวไปนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า การวัดระดับน้ำ การผสมปูน เฮ็ดก่อเสา
หมูได้เอาลงลงมาให้กูหน่อยบ่
น้องๆเขามีแต่คนเก่งๆจ้ะพี่น้องจ๋า
แล้วกูจีลงไปเอาลง
แต่สงสารตั้งแต่น้าเปอนี่ล่ะ คนอื่นเขาเจ้าก็มีแต่เว้า แต่เว้านะคะ แต่คนที่เฮ็ดแต่คนที่ไอ้คนหลุม ณ ตอนนี้
อ๋อเขาสิบ่ได้เอาต้นปลาออกดิ
ที่เมื่อยที่สุดก็คือน้าเปอจ้าพี่น้องจ๋า แต่สงสัยอีน้อยสงสัยต้องได้อัดฉีด
ได้เอาออกดิคันว่ามันคว่ำนะมันใหญ่ขึ้นมามันก็แทงผ้าแสลงเนาะ
เพิ่มขึ้นให้น้าเปอแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเว้าไปเพิ่นก็ เฮ็ดไปขุดไปเซาเมื่อยไปจ้ะพี่น้องจ๋า
มันวางมันให้เป็นคนซองวางนี่มันวาง
อันนี้เป็นความรู้รอบตัวเด้อถ้าไผมาฟัง
มันห่มบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเฮ็ดอันนี้มันนี่มัน
คลิปนี้ก็อาจจะแบบว่า โอ้ยเฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าอันที่จริงแล้วถ้าบ่รู้ก็คือบ่ง่ายเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
ห่มน้องมึงวะห่มน้อง ห่มน้องกูแล้ว ยังตั้งเสา
กว่าจะเฮ็ดขึ้นมาได้
แล้วก็นอนนำ
กว่าจะวัดระดับน้ำได้ทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ อ่าแฝงด้วยสาระดีๆเด้อพี่น้องจ๋า
ต้องจับระดับน้ำ
เสือกอันนี้นี่โบเมนนี่ปะเนี่ย เสือกอันนี้นะกวนเร็วๆนี้
กูที่ซื้อเสียกใหม่วะ
เอาออกเลยดิปะเนี่ย
อ่า
กูซื้อเสียกใหม่นะ
ระดับ
เสียกอยู่ในมืออย่างนะเสียกเป็นบ่ได้เนาะ
ระดับนี้ต้องเฮ็ดไหมต้องเฮ็ดเอาระดับนี้
รักกูผ่านไว้ครับ
บอทอดกันไหนแต่ว่าต้องเอาลงมาใส่
เนี่ยเลย
ระดับนี้มาจาก
ใส่ดิ ต้องเกี่ยเนี้ยออกไปให้ไปดิมันเนี่ย
ระดับ
ให้มันได้
ก็คือเราเอาระดับขีดเส้นมาแทนที่ระดับนี้ไหมคือเราเราวัดไปก่อนอืม
อืม เมียนเบิดเลยนะ เบิดทุกกันเลย อ่ากูนะมันที่ได้ดึงไปใส่ฮอตเศร้านั้นมา
ลงให้เข้าเบิงแล้วบ่หาม
ว้า อ่าหินลงก่อนเลยพี่ เอกต้นเอกเอก เดินนายยังไงต้น เอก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 พอ อามมึงเลยพี่ บ่บ่ครับบ่เป็นหยัง อามมึงเลิกเลย อันละ โอเค บินแล้ว